เซอร์ไปแล้วไม่ 100% นะครับ แต่อย่าไปกังวลกับตัวเลขมันจะเหลือมันจะอะไรกันมากมาย ดูที่เราทำเสร็จแล้วเรา happy หรือเปล่า เรา happy ทุกอย่างจบครับ สวัสดีครับ ก็ ผู้ฟังใน session สุดท้ายนะครับ เราก็คงรู้อยู่แล้วว่าการขอลาแว่นตาด้วยเลเซอร์สายตาวันนี้เนี่ยเนื้อหาแน่นมาก จะบอกอาจารย์เจี๊ยบนี่ได้สรุปมาแล้วนะ ผมก็ไม่รู้จะสรุปเหมือนกัน แต่ว่าพยายามที่จะ wrap up ให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ การแก้ไขสายตามี 4 วิธี แว่นตาคอนแทคเลนส์เลเซอร์และการผ่าตัดเราคงต้องพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ2เลเซอร์นะครับที่นำมาใช้ก็คือ Excimer Laser กับตัวเลเซอร์ที่เรียกว่า Femto นะครับวิธีการของ Excimer Laser นั้นคือการทำ PRK ยิงไปที่ผิวกระจกตา นะครับไม่ได้ตัดแยกชั้นกระจกตานะครับส่วนเลสิกนั้นยิงไปที่เนื้อชั้นกระจกตา แล้วก็แยกเปิดเป็นฝานะครับก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ในการเปิดฝานั้นอาจจะใช้ใบมีด หรืออาจจะใช้ตัวเลเซอร์คือ Femto เลสิกเลยก็ได้นะครับ วิธีการหลังๆที่พูดถึงกันคือ ReLEx นะครับถ้าเกิดเราใช้ Femto เลเซอร์นั้นทำให้เกิดเป็นชิ้นเหมือนโดนัทเล็กๆกลมๆนะครับเป็นเลนส์แล้วก็ดึงออกมาด้วยแผลเล็กๆ แผลก็เล็กลง 6 เท่า เราก็จะเรียกว่า RelexSmile นะครับ อันนั้นก็เป็นวิธีการที่เราคงต้อง discuss กับคุณหมอที่จะทำเลสิกว่าเราจะทำอะไรยังไงเหมาะสมกับเรานะครับ เรามาถึง 3 ประเด็นครับว่า อะไรทำได้ทำไม่ได้ 1. การทำเลสิกนั้นถ้าเราไม่สามารถแก้ไขด้วยวิธีอื่นได้แล้ว ทั้งแว่นตาทั้งคอนแทคเลนส์ก็น่าจะพิจารณาเรื่องของการทำเลเซอร์ 2. เราต้องการจะลดการใช้คอนแทคเลนส์หรือลดการใช้แว่นตานะครับ เราก็สามารถที่จะมาพิจารณาเรื่องการทำเลเซอร์ สุดท้ายเพื่อความงามคือไม่อยากสวมแว่นตาเราก็มาทำเลเซอร์ ดังนั้นเราต้องคิดในใจว่า 3 ข้อนี้มันเป็นเหตุผลของเราหรือเปล่านะครับ แล้วถ้าเกิดเราคิดว่าจะไปทำเลเซอร์แล้วครับ เราจะประเมินตนเองอย่างไร หรือจะเข้าไปทำอย่างไรก่อน ผมมี 6 หัวข้อที่ได้สรุปได้จากที่วันนี้ได้ฟังนะครับ 1. สายตาตัวเองต้องคงที่ก่อนครับ 2. อายุเราเกิน 18-20 ปีขึ้นไปหรือยัง 3. สายตาของเราน่าจะน้อยกว่าอะไรบ้าง ถ้าสั้นน้อยกว่า1,000เอียงน้อยกว่า600 และยาวน้อยกว่า400 ตัวนี้ก็เราทำให้เราประเมินได้ว่าเอ๊ะเราน่าจะมีโอกาสที่จะเข้าไปดูเรื่องของเลเซอร์ได้ 4. ไม่มีโรคตาอื่นที่มีผลต่อการมองเห็น 5. ไม่มีโรคตาอื่นที่ต้องควรระวัง สุดท้ายคือความคาดหวังของตัวเราเองแหละครับ ว่าเราคาดหวังนั้นคืออะไร เมื่อเราคิด6ข้อนี้แล้ว เราคิดว่าเรามีแนวโน้มที่เราจะต้อง เราอยากจะทำเลเซอร์แล้วล่ะในการดูแลขอลาแว่นตาแล้วล่ะนะครับ เราก็มาต้องตรวจประเมินความพร้อมก่อนทำเลเซอร์ครับ ในการประเมินความพร้อมเราก็ต้องเตรียมตัวใช่ไหมครับ ไม่งั้นประชาชนมาหาคุณหมอแล้วเราก็รู้สึกจะเสียเวลา เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนก็มีอยู่ 5 ข้อ ที่เราเตรียมความพร้อมก่อนมาตรวจความพร้อมครับ 1. พบจักษุแพทย์เพื่อตรวจประเมินความเหมาะสมเราต้องรู้อยู่แล้วว่าเมื่อเรามาหาคุณหมอเพื่อเตรียมความพร้อมคุณหมอจะต้องตรวจเราทั้งเรื่องสายตาทั้งสุขภาพตาอย่างละเอียด 2. คุณหมอเขาจะต้องดูสภาวะร่างกายของเราครับสภาวะร่างกายเราเป็นอย่างไร มียามาชนิดที่เราต้องหยุดก่อนที่เราจะมาหรือเปล่า ซึ่งเราจะต้องโทรศัพท์หรือพูดคุยกับคุณหมอก่อนที่เราจะมานะครับ 3 ถ้าเกิดเราใส่คอนแทคเลนส์อยู่เราจะต้องงดก่อน เช่นถ้าเกิดเป็นคอนแทคเลนส์ชนิดนิ่มอาจจะอยู่ทัก 3-7 วัน ถ้าเป็นคอนแทคเลนส์ชนิดแข็งอาจจะอยู่ทัก 7-14 วัน อันนี้ข้อ 3 4 ถ้าเรามีโรคตาอื่นๆที่เราต้องดูแล เราควรจะต้องดูแลให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะมาเลสิก ยกตัวอย่างอันหนึ่งที่พูดถึงในวันนี้คือเรื่องของตาเขไม่ใช่ข้อห้าม แต่เราต้องไปประเมินก่อนว่า ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงเรื่องการทำสายตาไปแล้วนี่จะมีผลต่อโรคหรือเปล่า ข้อสุดท้ายผมเอามาใส่ตรงนี้เลยคือค่าใช้จ่าย ขึ้นอยู่กับเทคนิคของการทำเลเซอร์และสถานพยาบาลต่างๆดังนั้นเมื่อเราคิด 5 ข้อ เราคิดแล้วโอเค เราเตรียมความพร้อมให้ดี เราก็จะมาพบคุณหมอเพื่อประเมินก่อนทำเลเซอร์นะครับ เราก็จะทุ่นแรงไปได้เยอะ อันสุดท้ายครับ เมื่อเราต้องมาทำวันที่เราต้องมาเข้าผ่าตัดหรือวันที่เรามาเลเซอร์เนี่ยนะครับ เราจะต้องเตรียมตัวหรือต้องรู้อะไรบ้าง ตั้งแต่ก่อนไปจนถึงหลังเลย ยาว ผมสรุปได้หมด 20 ข้อ อาจจะยาวนิดนึงแต่ผมว่ามันทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ 1. เตรียมใจให้สบาย 2. ไม่ต้องกลัวและไม่ต้องเครียด 3. ยาที่ใช้เป็นแค่ยาหยอดเท่านั้นไม่ได้ฉีดอะไร 4. มันต้องรู้สึกบ้างแล้วนะ เพราะมันไม่ได้ดมยา เพราะต้องใส่ความร่วมมือในการผ่าตัด 5. แค่ 5-10 นาทีในบางวิธี แค่นั้นเองทำใจสบายๆได้เลยนะครับ 6. หลังผ่าตัดวันแรกพักผ่อนนอนให้นานที่สุด 7. 1-2 อาทิตย์แรกต้องดูแลเป็นพิเศษ 8. 2-4 อาทิตย์ต่อมาในเรื่องของการว่ายน้ำหรือดำน้ำเราอาจจะต้องดูแลนะครับ 9. วางแผนเรื่องการขับรถ ถ้าคมชัดพอตาไม่แห้งมากขับได้ 6 6 10 6 เดือนสายตาคงที่ 11 ไม่มีอะไร 100% ทางการแพทย์ 12 อย่าคิดว่าว้าวทุกคน ส่วนใหญ่ 90% ว้าว แต่บางส่วนก็ไม่ว้าวนะครับ 13 มีแสงกระจายได้แต่ร่างกายปรับตัวได้ครับ 14 1 ปีไม่น่ามีอะไรแล้ว จะมาก็ได้ไม่มาก็ได้ แต่จะมาก็คือมาตรวจเป็นการตรวจสุขภาพตาเป็นระยะระยะ เช่น ในกลุ่มที่สายตาสั้นเกิน 500 15 สายตาเปลี่ยนแปลงได้จากการใช้งาน 16 อันนี้ในกลุ่มผู้สูงอายุแล้วครับ อายุเกิน 40 มีสายตาสูงอายุจำเป็นต้องใช้แว่นมองใกล้ แล้วถ้าไม่อยากใส่แว่น เราก็สามารถใช้เทคนิคที่เรียกว่า monovision คือตามข้างหนึ่งมองไกลตาอีกข้างหนึ่งมองใกล้ 18 อายุเกิน 40 50 60 เราสามารถทำเลเซอร์เพิ่มเรื่อยๆตามอายุครับ เพราะฉะนั้นคนที่สูงอายุที่ฟังวันนี้ข้อ 16 17 18 นั้นเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณานะครับ 19 ครับ ภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้ ติดเชื้อตาแห้งแสงกระจาย สายตาเปลี่ยนแปลงกระจกตาขุ่นความแข็งแรงเปลี่ยนไปและความคงที่ของสายตาทั้งหมดนี้เราต้องคำนึงก่อนที่เราจะตัดสินใจหรือเราจะวางแผนหรือเราจะมาทำณวันนั้น สุดท้ายครับ เมื่อเลเซอร์ไปแล้วไม่ 100% นะครับ แต่อย่าไปกังวลกับตัวเลขมันจะเหลือมันจะอะไรกันมากมาย ดูที่เราทำเสร็จแล้วเรา happy หรือเปล่า เรา happy ทุกอย่างจบครับ สุดท้ายขอฝากไว้ครับจากที่เราฟังวันนี้นะครับ ปรึกษาจักษุแพทย์ที่ดูแลสุขภาพตาของท่านอยู่ดีที่สุดครับ จะได้เข้าใจจะได้มีความรู้สึกที่เราพร้อมหรือยังที่เราจะทิ้งแว่นตา ลาแว่นตาด้วยเลเซอร์สายตาครับ ขอบคุณมากครับ